สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไป ตึกบิดค่ะ หรือเรียกอย่างว่ามอสโกซิตี้นะคะเป็นเมืองใหม่เป็นเมืองที่ มีตึกเกลียวมีตึกใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยตรงนี้เป็นเมืองใหม่นะคะเรียกมอสโกซิตี้ค่ะมีอาคารพาณิชย์มี ห้างสรรพสินค้ามีโรงแรมต่างๆใหญ่มากๆเลยอยู่ริมแม่น้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวิธีการเดินทาง จะเป็นยังไงแล้วก็สวยขนาดไหนไปช่วงหน้าหิมะนี่มันจะสวย แตกต่างกับช่วงหน้าร้อนขนาดไหนไปกันเลยจ้า ไปดูวิธีการเดินทางเลย
จ้าเราจะไปเมโทรเห็นไหมเขามีสัญลักษณ์รูปตึกบิดด้วยนะคะเนี่ย เราจะไปเมโทรนี้นะคะ เมโทร ใช่ นี่ค่ะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเลยนะคะเราไปเที่ยวกันที่ตึก บิดมอสโกซิตี้กันเลยจ้า
เดี๋ยวเราไปกันออกประตู 5เพราะเราจะไป ขึ้นบนตึกอีกแล้วจะออกประตู 5จ้าไปเลยจ้า พิพิธภัณฑ์ไงคะพิพิธภัณฑ์เมโทรเนี่ย เข้าไปดูในนี้ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิด ข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์เมโทรมีสัญลักษณ์เมโทรอันนี้มาจากเบอร์ 8 เอง แต่เรามาตรงนี้เป็นสีฟ้าเราก็ออกประตู 5 เลย ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า พอบันไดเลื่อนอันที่ 2เราก็ถึงแล้วจ้า นี่ถึงตรงนี้แล้วมั้งคะถ้าตรงไปโน่นก็จะเป็นตรงไปนู่น ตรงไปนู่น ข้ามไปฝั่งนู้นแต่ว่าเราจะเลี้ยวตรงนี้ก่อน เลี้ยวออกประตูไปที่ข้างนอกก่อนนะจ๊ะ เลี้ยวไปเที่ยวด้านนอกก่อนก็ได้หรือจะไปข้ามฟากก่อนก็ได้ อุ้ยหิมะก็ตกก็สวยงาม นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาใกล้ๆตึก นี่สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ หิมะกำลังโปรยปลายค่ะ ความสวยงาม สวยเชียว มอสโกซิตี้ ก็เป็นตึกอะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตึกบิดอะนะ แล้วพวกเราเรียกตึกบิด ตึก นี้ก็ตึก เป็นเมืองใหม่ ข้างในก็จะเป็นออฟฟิศ เป็นโรงแรม เป็น ห้างสรรพสินค้า โน่นตรงนู้นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า สวยอะ ความงาม นี่เขาจะมีป้ายบอกว่าไปทางไหนทางไหนบ้าง ตรงไหนเป็นอะไรอะไร เห็นไหมคะ เวลาหน้าร้อนสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะคะ ขึ้นไปเที่ยวด้านบน เดี๋ยวหน้าร้อนจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ จะขึ้นไปที่บนชั้นบนสุดด้วย นี่ไง ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว สวยความสวยงามของตึกบิดเนี่ยเขาทำได้ไง ลงไปนี่ก็จะเป็นห้างก็ได้ ลงไปนี่ก็จะเป็นห้าง เข้าได้ตั้งหลายทางห้างนู่นตรงนู้นก็ห้าง ใหญ่มากค่ะห้าง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมโทร ที่เราเดินเข้าไป จะข้ามไปฝั่งนู้น สะพานข้ามเมโทรนี่ไปฝั่งนู้น ไปถ่ายรูปฝั่งนู้นสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามเมโทรนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นไปถ่ายรูปฝั่งนู้นจะสวยมากกว่าฝั่งนี้นะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตึกบิดค่ะ นี่ตึกบิด ก็มาดูตึกกันนะความสวยงาม แต่ไปถ่ายฝั่งนู้นจะสวยกว่านะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเมโทรแล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นกันค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อน ข้ามไปถ่ายรูปฝั่งนู้นกันนะคะ ข้างบน กลางแม่น้ำกลางสะพานอาจจะมี ร้านอาหารต่างๆนะฮะแล้วก็จะมี ร้านค้าต่างๆ ขายเยอะแยะมากมายเลยสองข้างทางเลยจ้ะ สามารถนั่งชมวิวตรงกลางแม่น้ำได้นะจ๊ะ วิวสวยมากๆเลย อันนี้ก็คือวิวกลางแม่น้ำจ้า สวยงามมากๆเลยจ้า น้ำเป็นน้ำแข็ง แม่น้ำเป็นน้ำแข็ง มีทัศนียภาพ นั่งจิบกาแฟไปแล้วเราก็ดูนะคะ ตึก เมืองใหม่ มอสโกซิตี้ แล้วก็บรรยากาศ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะมีร่องเรือเห็นไหมมีเรือจอด ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินไปกันต่อเลย ข้ามไปฝั่งนู้นกันไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ ให้เต็ม ตึกเลยจ้า เดินตรงมาสุดทางแม่น้ำนะคะ จะมีประตูนะคะ เดินออกจากประตูแล้วก็เราก็เลี้ยวขวา เราก็จะเจอลานกว้างๆเลยจ้า เราจะเห็นตึก บิด ตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เรา เลี้ยวขวาไปเลยจ้า
สวยอ่ะ
เออวันทำแต่หน้าร้อนทำแบบเหมือนงงๆเลยว่า
เดี๋ยวเราไปตรงนู้น สวยสวย สวย มันเป็นเมืองใหม่อะนะ มันก็มีแค่ตึกด้วยนะแต่เราก็มาถ่าย มอสโกซิตี้นี่นะแม่น้ำเป็นน้ำแข็งจ้า นั่นคือแม่น้ำนะจ๊ะ น้ำแข็งจ้า ออกมาดูบ้างเราจะได้รู้ว่าเมืองเขาเป็นยังไงจ้า รอดีกว่ามั้ง โอเค สวยจริงๆสวยมากสวยมากมอสโกซิตี้สวยจริงๆจ้า นี่ สวยมากจ้ะ กบจะให้ดูนะ นี่เป็นไงสวย สวยจริงจ้า โอ้งามงามแต่จ้ะ สวยมาก บรรยากาศแม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งนะจ้า แม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งจ้ะ มีแต่โรงแรม ตึกใหม่นี่เมโทร สวยจ้า โอเค นี่แหละค่ะเมืองเขาเรียกว่าเมืองใหม่ใช้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย
ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ